สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า ยังไม่มีสักคนเลย สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะ ขณะนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ มาเจอกันนะคะ กับแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ รัฐบาลไทยค่ะ มาค่ะ บ่ายโมงน่าจะมีคนดูบ้างเนาะ แน่จริงต้องชุดเดียว วันนี้ไม่มีแนวทางมาฝากนะคะ ในส่วนของชุดเลขล่างอย่างเดียวนะคะ เลขล่างอย่างเดียวกับชุด เอ่อ แน่จริงต้องชุดเดียวนะคะ เลขล่างแล้วก็มีเลขชี้ขาดล่างนะคะ สองใบแนวทางมาฝากนะคะวันนี้ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ด้วยนะคะ เอาคนคือเบิ่งหน่อยแท้ ไปไซหมดเนาะ เอฟ ซี ทุกคน บ่ายโมงน่าจะมีพอมีคนเบิ่งอยู่นะ แต่ว่าก็คือบ่เห็น <laughs> ทักทายกันมานะคะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ทักทายกันมาเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ หกสิบแปด คนแล้วนะคะ อ่ะ ใจเย็นๆค่ะ ให้มีจักร้อย ให้ถึงร้อยคนก่อนแหน่เด้อ มันบ่ทันถึงร้อยคนเลย วันนี้เบลมีเฉพาะแนวทางเลขล่างมาฝากนะคะ แนวทางเลขล่างค่ะ คือเสียงเบาแท้ เอ้า เปิดเสียงจนสุดแล้วดิค่ะ ได้ยินบ่ สุดแล้วนะคะ สุดแล้ว วันนี้แนวทางล่างอย่างเดียวนะคะ เม็ดเดียวล่างอย่างเดียวเม็ดเดียวด้วย สวัสดีจ้า ให้ถึงร้อยคนนะเอ็ดได้ยินชัดบ่ค่ะเพิ่นคือว่าเสียงเสียงเบา คือว่าเสียงเบา เบาอยู่บ่จ้าเบาอยู่บ่เบาเหรอคะเสียงเบา ขาด ชัดเจนอยู่ใช่ไหมคะ ชัดเจนอยู่ใช่ไหม เอ้า คนคือไปแล้วค่ะ วงหนึ่งมีเก้าสิบกว่าคนเหลือ <laughs> อ่ะ วันนี้เป็นมีแนวทางเลขล่างอย่างเดียวในชุดแน่จริงต้องชุดเดียวนะคะ เลขล่างอย่างเดียวเม็ดเดียว แล้วก็มีชี้ขาดล่างนะคะ ชี้ขาดล่างคงจะเห็นกันบ้างแล้วแหละ เพราะว่าเบลลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าเอามาย้ำอีกรอบนึงแล้วกันกับชี้ขาดล่างแล้วก็แน่จริงต้องชุดเดียว สำหรับชุดแน่จริงต้องชุดเดียวนี้งวดที่ผ่านมาไม่เข้าใช่ไหม เพราะว่าได้มาสองใบมันมีสองใบใช่ไหมคะ งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะ แต่ว่าก็มานำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่ค่ะ งวดก่อน งวดก่อนก็คือแน่จริงต้องชุดเดียวมันจะเป็นใบนี้ มันมีสองใบใบแรกได้แปดวิ่งวิ่งแปด แปดเก้า ใบที่สองวิ่งหนึ่ง หนึ่งเก้านะคะ ใบที่สองวิ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า เข้าวิ่งหนึ่งเนาะ เข้าใบที่สองมันมาสองใบนะคะ แล้วก็วันนี้ใบที่หนึ่งมาแล้วนะคะ วันนี้ใบที่หนึ่งมาแล้วสำหรับเลขแน่จริงต้องชุดเดียวนะคะ ใบที่หนึ่งมาแล้วนะคะ วันนี้ล่างอย่างเดียวค่ะ และในส่วนของเลขแน่จริงต้องชุดเดียวนะคะ อันนี้คืองวดเก่านะคะ งวดเก่า งวดเก่า แล้วก็จะมีในส่วนของเลขชี้ขาดล่างมาให้ด้วย ชี้ขาดล่างงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มเต็มวิ่งห้าฟันห้าหนึ่งนะคะ วันนี้มาแล้วจ้าชี้ขาดล่างก็ลงไปแล้วแหละ แต่ก็มาย้ำอีกรอบนึงแล้วกันเผื่อท่านใดที่ยังไม่เห็นนะคะ อ่ะพร้อม ฝากกดแชร์ในด้วยค่ะ อาจจะมืดๆแน่จักหน่อย มืดๆแน่จักหน่อย <coughs> ดังขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่ อันนี้งวดก่อนนะคะ คุณพี่ลม งวดก่อนให้แปดเก้าหนึ่งเก้า งวดก่อนฟันวิ่งล่างหนึ่งกับแปดนะคะ เข้าเข้าหนึ่งอ่ะงวดนี้มาแล้วนะคะ แน่จริงต้องชุดเดียวเลขล่าง วิ่งล่างฟันเจ็ดนะคะ เจ็ดแปด วิ่งล่างฟันเจ็ดเท่ากับเจ็ดแปดนะคะ แน่จริงต้องชุดเดียวค่ะ แคปเลยค่ะ แคปเลย เบลก็บ่รู้คือกันเด้อค่ะว่ามันจะถูกบ่ มันจะออกบ่ แต่ว่าได้แนวทางมาเราก็มานำเสนอ ตามปกติของเราเนาะค่ะ ก็คุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มันเป็นแนวทางเลขท้ายสองตัวก็ไปหยิบลอตเตอรี่หนึ่งใบ พอได้ลุ้นค่ะ หนึ่งร้อยบาท พอได้ลุ้น งวดก่อนไม่เข้าจ้า งวดก่อนคืออันนี้ งวดก่อนคืออันนี้นะ ไอ้งวดก่อนไม่เข้า อันนี้เก่า ใบเก่า ใบเก่ามีสองใบ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง เข้าใบที่สองวิ่งหนึ่งค่ะ เข้าใบที่สองวิ่งหนึ่งให้หนึ่งเก้า ใบที่หนึ่งวิ่งแปดให้แปดเก้านี้ไม่เข้านะคะ แคปเลยจ้ะ เดี๋ยวงวดนี้แป๊บนึงนะคะ ส่วนในชุดชี้ขาดล่างงวดนี้ อ่า ชี้ขาดล่างสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะคะ งวดนี้ นี่ อันนี้เป็น ชี้ขาดล่างนะคะ เลขล่างวันนี้นำเสนอเลขล่างอย่างเดียว งวดเก่า อันนี้คืองวดเก่า งวดเก่างวดใหม่ อ่ะ แคปเลยค่ะคู่กัน ใครยังไม่ได้ เบลลงไปแล้วนะคะ รอบนึง แต่ว่าอันนี้เอามาย้ำอีกรอบนึงก็แล้วกัน เผื่อใครที่ยังไม่เห็นนะคะ ได้ยินว่าเลขพวกนี้อะค่ะ เขาจะมีขายตาม อะไรเขาบอกปากน้ำเหรอ เขาจะมีขาย หรือว่าแถวไหนไม่รู้แถวกรุงเทพนู่นแหละค่ะ ปริมณฑลนั่นแหละ เขาเลขพวกนี้มันจะมีขายเยอะมาก มันจะเป็นเลขซอง ซองละห้าสิบบาทนะคะ ซองละห้าสิบบาทนี่แหละ เขาทำมา ขาย ทำขึ้นมาขายแล้วมันจะเยอะมาก มีคนบอกบ่อยๆมาแบบนี้นะคะ มันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนี่ยแหละค่ะ ซองละห้าสิบบาทจริงๆ เขาบอกว่าเขาซื้อมาซองละห้าสิบบาท ขนาดซองละล้าน ซองละห้าแสนห้าหมื่นมันยังไม่เข้าเลยค่ะ คุณผู้ชมต้องคิดแบบนี้เนาะ อันนี้ซองละห้าสิบบาทก็เออพอได้ลุ้นนิดๆหน่อยๆนะคะ ลองไปหยิบลอตเตอรี่ดูสักหนึ่งใบดูก็ได้ นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อ่ะ พอแล้วบาดนี้ เดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานต่อก่อน <laughs> มืดแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ มืดแหน่จักหน่อย มันเป็นนำสีฉากนำ สีฉากมันก็เป็นแบบอิฐ อิฐ อิฐแบบนี้สีน้ำตาลเลยนี่ สองฝั่งเลย แล้วมันก็เฮ็ดให้หน้าเรารู้สึกมันแดงแดงดำดำขึ้นไปอีก แฮ่งดำอยู่แล้ว แฮ่งดำตื่มไปใหญ่เนาะค่ะคุณผู้ชม อ่ะ โอเคนะคะ ใครมาไม่ทันดูย้อนหลังนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้มาทักทายพอหอมปากหอมคอเท่านั้นนะคะ มาทักทายพอหอมปากหอมคอเท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีค่ะ